อาร์มช้าเป็นที่อะไรครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อาร์มเนี่ยมันจะทำงานด้วยปั๊มไฮดรอลิกทั้งสองลูก จะสังเกตว่า เราดูที่กระบอกอาร์มเนาะ กระบอกอาร์มนี่กระบอกอาร์มใช่ไหมครับ กระบอกอาร์มนะครับ กระบอกอาร์มนะครับทำงานด้วยปั๊มไฮดรอลิก2ลูกนะครับ เราต้องวิเคราะห์โดยการเอาเกจไปจับว่าขณะที่ว่าอาร์มเข้าหรืออาร์มทำงานเนี่ยมีเกจ pressure ทั้งปั๊ม1และปั๊ม2เนี่ยต้องขึ้นทั้งคู่ขึ้นทั้ง2ลูก มันถึงจะเป็นการทำงานที่ปกติ ถ้ามันช้าขึ้นแค่ลูกเดียวนะครับ ก็ต้องไปดูเพราะว่า spool arm 1 spool arm 2ซ้ายสุดเนี่ยมันจะเป็นน้ำมัน pilot มาสั่งทั้ง2แกนด้วย pilot เส้นเดียวกันนะ แต่ว่ามันสั่ง pilot จากมือโยกมาสั่งที่อาร์ม1แล้วเนี่ยน้ำมันที่จะมาสั่งอาร์ม2เส้นนี้มันจะผ่าน solenoid ตัวหนึ่ง solenoid fire control solenoid ตัวนี้ถ้ามันเกิดความผิดปกติ มันติดขัดมันจะปิดทางน้ำมันไม่ให้น้ำมันมาเข้าตัว spool 2ตัว spool 2ของอาร์มจะไม่ทำงานนะครับถ้าไม่มีน้ำมันมา ฉะนั้นนะครับมันจะทำงานอาร์มจะทำงานด้วยปั๊มลูกเดียวอาจจะทำให้ช้าได้ อันนี้เป็นแค่อีกหนึ่งสาเหตุที่วิเคราะห์นะครับว่าเป็นเรื่องของปั๊มทำงานลูกเดียวต้องวิเคราะห์โดยการเอาเกจเสียบดูก่อนว่าเกจขึ้นกี่ลูกครับ